สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับชุดคู่หูเวอร์แพนไคโตซานนะครับเรามาดูกันว่าวันนี้ชุดคู่หูเวอร์แพนไคโตซานของเราเนี่ยขายดีแค่ไหนนะครับนี่คือการคัดแยกนะครับมัดเป็นมัดมัดละห้าซองนะครับเตรียมจัดส่งไปยังศูนย์กระจายสินค้าจังหวัดจันทบุรีนะครับหมู่บ้านยลดานะครับถ้าใครหาไม่เจอนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับก็ขับเลยโลตัสนะครับจังหวัดจันทบุรีไปนิดนึงครับอยู่ฝั่งเดียวกันกับโลตัสเลยนะครับหมู่บ้านยลดานะครับขับรถเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็หาเลยครับว่า World Class Innovation นะครับด้านหลังนี่คือลังไคโตซานนะครับและนี่เจ้าหน้าที่ของเรานะครับพี่ปองนะกำลังมัดแล้วก็คัดแยกให้ได้มัดละแบบนี้ครับ มัดละห้าซองนะครับเพื่อง่ายต่อการนับแล้วก็การกระจายสินค้านะครับว่าหนึ่งมัดมีกี่ซองนะครับและการจัดเตรียมตรงนี้นะครับเจ้าหน้าที่เขาก็จะต้องติดช้อนด้วยนะครับทุกคนอันนี้นะครับอันนี้คือซองเวอร์แพนนะครับหนึ่งซองเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมดนะครับยี่สิบห้ากรัมนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็จะติดช้อนอย่างนี้ไปด้วยนะครับช้อนเล็กๆแบบนี้นะครับอย่าใช้เกินนะให้ใช้ตามช้อนที่ติดไปนะครับหนึ่งช้อนอันนี้นะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรใช้กับพืชใบบางนะครับพืชผักสวนครัวนะครับพืชล้มลุกพืชผักกินใบสองช้อนอันนี้ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับพืชเศรษฐกิจนาข้าวยางพาราต้นปาล์มทุเรียนลำไยได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือการคัดแยกนะครับเพื่อเตรียมจะส่งไปยังศูนย์กระจายสินค้าจังหวัดจันทบุรีของเรานะครับเพราะตอนนี้ออเดอร์มาเยอะมากนะครับใครดูคลิปนี้แล้ว อยากลองใช้คู่นี้นะครับให้ติดต่อสอบถามยังแหล่งข้อมูลที่ท่านรับชมนะครับไคโตซานเป็นออร์แกนิกทั้งหมดเลยนะครับไคโตซานเนี่ยสูตรโอลิโกเมอร์สารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับพืช เวอร์แพนนะครับกรดอะมิโนสำหรับพืชสูตรไอออนนะครับไคโตซานนะครับเวลาเราฉีดพ่นปุ๊บเนี่ยข้อดีนะครับไคโตซานจะช่วยปรับค่า พี เอช ให้กับน้ำและดินป้องกันการติดเชื้อจากท่อส่งน้ำของพืชทำให้รากพืชเดินดีกินปุ๋ยได้ดีกว่าเก่าขั้วเหนียวน้ำหนักดีใบเขียว ส่วนเวอร์แพนเป็นกรดอะมิโนเนี่ยตัวนี้จะเป็นสารเสริมเพิ่มประสิทธิภาพให้กับพืชนะครับมีส่วนในเรื่องของการช่วยเรื่องของการเร่งแป้งเร่งดอกดึงช่อแตกกอลงหัวใช้ได้กับพืชทุกชนิดเพราะนี่คือสารอาหารที่พืชไม่ต้องสังเคราะห์แสงนะครับสามารถฉีดพ่นให้โดนลำต้นหรือใบแล้วก็พืชเนี่ยดึงไปใช้ได้เลยนะครับเมื่อเราใช้คู่กันเซตนี้นะครับชุดคู่หูเวอร์แพนไคโตซานกับเวอร์แพนกรดอะมิโนเนี่ยเราก็จะสามารถลดต้นทุนนะครับและก็เพิ่มผลผลิตได้เพราะคู่นี้แน่นอนครับเวลาเราใช้ปลอดภัยแน่ๆเพราะเป็นธรรมชาติแท้ๆนะครับ ใช้ปุ๊บนะครับไม่ต้องรอให้เราการันตีด้วยยอดขายว่าเราขายไปกี่หมื่นชุดนะครับแค่ฉีดพ่นเหมือนที่บอกครับให้โดนใบหรือลำต้นภายในสามวันเจ็ดวันนะครับพืชของท่านก็จะเป็นคนการันตีเองว่ามันดีแค่ไหนนะครับอยากรู้อยากลองอยากลดต้นทุนนะครับกับชุดคู่หูเวอร์แพนไคโตซานติดต่อสอบถามยังแหล่งข้อมูลที่ท่านรับชมครับคู่นี้ช่วยได้แน่นอนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ